You make me feel so.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ช่อง glodsport ดอท คอม กันนะครับ ยังไม่หนำใจ แมนซิตี้ เดินเครื่องกระชากคาโอรุ มิโตมะเสริมแกร่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้ ยอดทีมแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เตรียมเดินเครื่องกระชากตัว คาโอรุ มิโตมะ ปีกจอมพลิ้วชาวญี่ปุ่น ของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน เข้ามาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ทีมของกุนซือเป๊ป กัวดิโอลาเพิ่งจะคว้าตัวยอโก้ กวาดิโอ เซนเตอร์แบ็กจอมแกร่ง ทีมชาติโครเอเชีย มาจากอาร์แบไลซิก ด้วยค่าตัวมหาศาล เจ็ดสิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ สามพันสองร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท ซึ่งกลายเป็นแข้งรายที่สอง ของทัพเรือใบสีฟ้า หลังก่อนหน้านี้ได้ตัวมาเตโอโควาซิชจากเชลซีเข้ามาร่วมทัพ อย่างไรก็ตาม แมนซิตี้ยังไม่หยุดแค่นั้น เพราะพวกเขาต้องการผู้เล่นริมเส้นตัวใหม่ เพื่อมาทดแทน ริยาดมาเลสปีกชาวแอลจีเรีย ที่ย้ายไปเล่นให้กับอันอาลี ทีมในศึกซาอุดิโปรลีกด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ล้านบาท สำหรับนักเตะที่พวกเขาอยากได้ตัวอย่างมาก นั่นก็คือมิโตมะ ซึ่งตอนนี้เหลือสัญญาอยู่กับทัพเดอะซีกันอีกเพียงแค่ สอง ปี ที่สำคัญ สิงโตน้ำเงินครามเชลซี และไอปืนใหญ่อาร์เซนอล ก็ต้องการแข้งเลือดบูชิโดวัย ยี่สิบหก ปี ไปร่วมทัพด้วยเช่นกัน ช่วงที่ผ่านมากวาดิโอลาแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าชื่นชอบฝีเท้าของมิโตมะอย่างมาก และที่สำคัญนักเตะยังสามารถเล่นตำแหน่งปีกได้ทั้งสองฝั่ง ซึ่งถือเป็นตัวแทนของริยาดมาเลสได้อย่างสมบูรณ์แบบ อย่างไรก็ตามไบรตันคงไม่ปล่อยมิโตมะออกไปง่ายๆ ถ้าหากเขาไม่ได้ค่าตัวที่เหมาะสม โดยปัจจุบันมูลค่าทางการตลาดของปีกแดนอาทิตย์อุทัยพุ่งสูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท หลังทำผลงานได้อย่างสุดยอดในเกมลีกสูงสุดเมืองผู้ดีเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา เอาละครับดีลของมิโตมะจะลงเอยกับทีมไหนก็โปรดติดตามกันต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง glodsport ดอท คอม ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ